สวัสดีครับ ผมนาย Accanat KRODNO รหัสนิสิต 6410502516 โดยผู้นำเกษตรที่นิสิตชื่นชอบนะครับ คือดร.สุวิทย์ เมษินทรี อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์ วิจัย และก็นวัตกรรมผลักดันนะครับ ด้านเกษตร 4.0 โดยใช้เทคโนโลยี IoT AI และ Big Data เพื่อพัฒนาภาคการเกษตรให้สอดคล้องกับเทคโนโลยีในปัจจุบันครับ ผลงานหลักๆของดร.สุวิทย์นะครับ ได้แก่เกษตร 4.0 ซึ่งจะผลักดันแนวคิดเกษตรอัจฉริยะ Smart Farming ที่ใช้ IoT AI แล้วก็ Big Data มารวมกัน แล้วก็มีเทคโนโลยีบล็อกเชนเพื่อเพิ่มผลผลิตและลดต้นทุนด้วยครับ ส่งเสริม AGI Tech Startup เพื่อช่วยเหลือเกษตรกรไทยนะครับ แล้วก็สนับสนุนการนำโดรนเกษตร ระบบรดน้ำอัตโนมัติ แล้วก็ใช้เซ็นเซอร์เพิ่มในการวิเคราะห์ดิน ผลงานอีกอย่างที่โดดเด่นของดร.สุวิทย์นะครับ ก็คือโครงงานวิจัยและพัฒนาการเกษตรอัจฉริยะ โดยสนับสนุนการพัฒนาหุ่นยนต์เกษตรที่มีความแม่นยำสูง โดยใช้ Genomics และก็ Biotech Technology ในการปรับปรุงพันธุ์พืชครับ ส่วนแนวโน้มในอนาคตนะครับ ก็ผลที่คาดว่าจะเกิดขึ้นได้แก่ เกษตรกรไทยนะครับ จะเริ่มใช้เทคโนโลยีมากขึ้น เช่นโดรนพ่นยา รดน้ำ หรือระบบรดน้ำอัจฉริยะ หรือไม่ว่าจะเป็นการสตาร์ทอัพในไทยที่เติบโตขึ้น ไม่ว่าจะเป็นด้าน AI หรือว่า robot และก็ขับเคลื่อน BGC นะครับ Economy สนับสนุนให้ไทยเป็นศูนย์กลางนวัตกรรมการเกษตรในอาเซียน โดยใช้เทคโนโลยีให้เกิดประโยชน์ครับ ส่วนนวัตกรรมการเกษตรที่นิสิตชื่นชอบเป็นพิเศษนะครับ ก็คือเกษตรกรรมแม่นยำสูง Precision นะครับ องค์ประกอบหลักๆของเกษตรแม่นยำสูง ก็คือ การนำเซ็นเซอร์มาใช้และ IoT ไม่ว่าจะเป็นการเซ็นเซอร์ดินวัดความชื้น ปริมาณธาตุอาหาร หรือว่าอุณหภูมิของดินนะครับ หรือไม่ว่าจะเป็นเซ็นเซอร์อากาศที่ใช้วัดอุณหภูมิวัดความชื้น ระดับแสง ซึ่งการใช้เซ็นเซอร์เหล่านี้นะครับ ขึ้นกับเทคโนโลยีล้วนๆ และก็ การใช้โดรนเกษตร ก็คือใช้โดรน เป็นตัวตรวจสอบสภาพแวดล้อมดิน และก็สุขภาพพืช โดยโดรนตัวนี้จะใช้กล้องอินฟราเรดยิงลงมา แล้วก็มีการพ่นปุ๋ย ใช้ยาฆ่าแมลงเพื่อลดต้นทุน และก็สารตกค้างต่างๆ หรือไม่ว่าจะเป็นการใช้ AI และ Big Data วิเคราะห์ข้อมูลครับ ซึ่ง AI วิเคราะห์ข้อมูลจากเซ็นเซอร์โดรนเนี่ย จะมีการคาดการณ์โรคพืช ศัตรูพืช และความต้องการของปุ๋ย โดย Big Data เนี่ย มันจะช่วยรวบรวมประมวลผลข้อมูลของดิน สภาพอากาศ และก็ตลาด เพื่อให้เกษตรกรตัดสินใจได้อย่างแม่นยำมากขึ้น และก็มีประสิทธิภาพมากขึ้นครับ ส่วนประโยชน์นะครับของเกษตรแม่นยำสูงที่นิสิตสนใจ ก็คือ หลักๆแล้วจะมีการลดต้นทุนการผลิต คือการใช้ปุ๋ยใช้น้ำและยาฆ่าแมลงตามความจำเป็น ซึ่งการใช้เทคโนโลยีเสริมเข้ามาจะทำให้วิเคราะห์ได้แม่นยำมากขึ้น และก็ยังเพิ่มผลผลิตและคุณภาพ ตรวจสอบและดูแลพืชได้แบบเรียลไทม์ด้วย และอย่างสุดท้ายก็คือลดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม ก็คือการลดการใช้สารเคมีและป้องกันการชะล้างของดินครับ นี่ก็เป็นรูปการใช้โดรนเข้ามา เพื่ออำนวยความสะดวกมากยิ่งขึ้นครับ ก็จบการนำเสนอเพียงเท่านี้ขอบคุณครับ